มาดูนะครับในเรื่องของจรรยาบรรณนะครับ ก็เข้าสู่ตัวเนื้อหากันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไม่แน่ใจว่า
เข้าใจไม่เข้าใจเข้าไม่ได้
เราทานข้าวมื้อค่ำกันแล้วหรือยังนะครับสำหรับกันตนาคยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ
อืมต้องพิมพ์ชื่อตัวเองเข้าไปด้วย
โอเค ข้อแรกครับจรรยาบรรณนะครับ มันจะมีทั้งหมด เก้า ข้อหลักๆนะครับ จรรยาบรรณจะมี เก้า ข้อหลักๆนะฮะ เรามาดูข้อแรกนะครับ ข้อที่หนึ่งจะพูดถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ แล้วก็เรื่องของฐานะการเงินนะครับ ความเสียหายทางการเงินต่างๆ ห้ามทำผิดกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎระเบียบของบริษัทเองก็ดีนะฮะ กฎระเบียบของตัวกฎหมายเองก็ดี หรือศีลธรรมอันดีงามต่างๆนะครับ เราต้องประพฤติตนอยู่ในกรอบระเบียบนะครับ พูดง่ายคือ ความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ตัวแทนต้องมี อันนี้คือข้อแรกเลยของนักธุรกิจประกันวินาศภัยนะครับ เก็บเบี้ยมาปุ๊บนะประกันภัยรถยนต์เขาบอกไว้ชัดเจน ซี บี ซี Cash before cover นะฮะ จ่ายตังค์ปุ๊บนะครับ กรมธรรม์ถึงจะเอาไปให้ลูกค้านะฮะ ความคุ้มครองเกิดขึ้น อ่า แต่ทีนี้เราเข้าใจครับว่าบางบางเคส บางตัวอย่าง บางภูมิภาค ไม่สะดวกในการชำระเบี้ยนะฮะ ในส่วนของบมจ.มิตรแท้เนี่ย เราก็มีรอบการจ่ายให้ อันนี้คือในส่วนของบมจ.มิตรแท้นะ แต่เวลาโจทย์เขาไปทงไปถามเนี่ย ให้เรายึดหลักของจรรยาบรรณเป็นหลักนะครับ เวลาตอบช้อยหรือว่าเลือกคำตอบที่มันถูกต้องที่สุดเนี่ย ให้ยึดหลักของจรรยาบรรณในแต่ละข้อเป็นหลัก ห้ามยึดความรู้สึกของตัวเราเองนะครับอ่างั้นข้อที่หนึ่งเขาจะพูดถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ไม่มีพฤติกรรมและการกระทำใดๆที่ได้รับความเสียหายที่ทำให้ได้รับความเสียหายทางด้านการเงิน และผิดหรือขัดต่อกฎหมายหรือศีลธรรมอันดีนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งจำเอาไว้นะครับ ข้อหนึ่งเรื่องของการซื่อสัตย์เรื่องของการเงินนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างแนวข้อสอบจรรยาบรรณ เดี๋ยวผมมีเยอะเลยข้อสอบจรรยาบรรณเนี่ยเพียบเลยนะฮะ ตัวแทนรับเบี้ยมาเอาเงินไปใช้ก่อน ไม่ส่งบริษัทนะไม่ส่งบริษัท แม้จะคืนทันนะครับ แม้จะแจ้งให้ผู้เอาประกันภัยทราบ
เรากำลังปิดเสียงอยู่เมื่อกี้เราเปิดเสียงแล้วเข้ามานะ
อ๋อไม่เป็นไร
เสียงแกก็ดังเข้าไปเลย
เดี๋ยวผมปิดให้ครับ ขออนุญาตปิดเสียงเลยแล้วกัน โอเค ผมปิดเสียงเรียบร้อยแล้ว <laughs> ลุยต่อเลยนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ก็พี่จะได้ยินแต่เสียงผมคนเดียวแล้วนะฮะ อ่า ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็โทรเข้ามาในมือถือผมได้เลยนะครับ ตัวอย่างจรรยาบรรณนะครับ ข้อที่หนึ่งนะฮะ จรรยาบรรณเราจะอยู่ในส่วนของจรรยาบรรณข้อที่หนึ่งนะเราจะให้ดูจรรยาบรรณข้อที่หนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่งเขาจะพูดถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ไม่คดโกง ไม่มีพฤติกรรมนะครับ ไปในทางที่ ผิดศีลธรรมในเรื่องของการเงินอ่าหนึ่งตัวแทนรับเบี้ยมาแล้วเอาไปใช้ก่อนนะครับไม่ส่งคืนบริษัทแม้ว่าจะส่งคืนทันหรือจะแจ้งให้ผู้เอาประกันภัยทราบอย่างนี้เราก็ถือว่าผิดศีลธรรมนะครับผิดจรรยาบรรณไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะฮะเช่นเดียวกันของบมจ.มิตรแท้เนี่ยเรามีรอบการจ่ายให้ก็จริงนะครับแต่เราเอาเงินไปใช้ก่อนเราเอาเงินไปหมุนก่อนอย่างนี้ก็ถือว่าผิดจรรยาบรรณนะครับ แต่เวลาตอบนะครับไม่ต้องนึกถึงของมิตรแท้นะไม่ต้องนึกถึงตัวเราเองให้นึกถึงแนวข้อสอบของจรรยาบรรณเป็นหลักนะครับยึดถือแนวจรรยาบรรณเป็นหลักในการเลือกคำตอบนะครับ ถัดมาครับนายแดงเป็นตัวแทนบริการดีเด่นมากเลยต่อมาเกิดอุบัติเหตุครับรักษาตัวในโรงพยาบาลนายแดงเนี่ยให้ภรรยาขายประกันภัยแทนมีความผิดหรือไม่นะครับซึ่งตัวสีแดงก็ตอบไปชัดเจนแล้วครับว่ามันมีความผิดอยู่แล้วนะครับไม่มีความซื่อสัตย์กับผู้เอาประกันภัยไม่มีความซื่อสัตย์ต่อบริษัทและวิชาชีพของตัวเองและที่สำคัญนะครับใครจะไปขายแทนไม่ได้นะคนที่จะขายประกันภัยได้ต้องมีใบอนุญาตเป็นตัวแทนประกันวินาศภัยนั่นเองนะครับนะนี่คือเรื่องของความซื่อสัตย์เห็นไหมฮะนายแดงนอนป่วยนะครับทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนที่บริการดีเยี่ยมเลยแต่ตัวเองป่วยอยู่โรงพยาบาลหรือนอนอยู่บ้านก็แล้วแต่นะครับแต่ดันให้ภรรยาเนี่ยไปขายประกันภัยแทนอย่างนี้ถือว่าผิดนะครับผิดทั้งจรรยาบรรณด้วยผิดทั้งกฎหมายด้วยในแง่กฎหมายของตัวแทนประกันวินาศภัยเพราะภรรยาของนายแดงเนี่ยไม่มีใบอนุญาตเป็นตัวแทนไปขายแทนกันไม่ได้นะครับนี่คือแนวข้อสอบจรรยาบรรณนะครับ ถัดมาครับ ตัวแทนไม่ส่งเบี้ยประกันภัยให้กับบริษัทนะฮะโหนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะเป็นตัวแทนขายประกันได้เก็บเบี้ยมาแล้วไม่ยอมส่งให้บริษัทแน่นอนครับอ่าผิดชัดเจนอยู่แล้วนะครับต้องไม่ประพฤตินะฮะต้องไม่มีความประพฤติในเรื่องของเอ่อการไปเอ่อเก็บเบี้ยนะหรือทำให้ตัวผู้เอาประกันภัยเนี่ยรับความเสียหายนะครับต้องมีความซื่อสัตย์กับผู้เอาประกันภัยต้องมีความซื่อสัตย์กับบริษัทนะครับไม่และที่สำคัญนะครับไม่ชวนเพื่อนกระทำการดังกล่าวด้วยนะฮะต้องไม่ประพฤติลักษณะแบบนี้นะครับ เก็บเบี้ยมาแล้วเราต้องควรส่งคืนให้บริษัทนะครับตามตามระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับไม่โดยที่ไม่เอาเงินไปใช้นะครับต้องชำระเบี้ยทันทีถ้าเป็นเรื่องของประกันภัยรถยนต์ต้องชำระทันทีนะครับอันนี้ก็คือหลักของ ซี บี ซี Cash Before Cover นะส่วนของประกันภัยเบ็ดเตล็ดอ่ะก็จะมีรอบการจ่ายให้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ในส่วนของจรรยาบรรณเนี่ยในข้อสอบเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกครับว่าจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตจะมีรอบการจ่ายหรือไม่มีรอบการจ่ายขายปุ๊บต้องส่งเบี้ยคืนให้บริษัททันทีนี่คือหลักการตอบครับในส่วนของการซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ถัดมาครับ ข้อที่สองนะข้อที่สองใหญ่นะครับ จรรยาบรรณข้อแรกนะครับ ข้อแรก พูดถึงเรื่องของความซื่อสัตย์นะฮะพูดถึงเรื่องของความสุจริต ไม่ประพฤติการใด ๆ ให้ทำให้ทำให้ตัวบริษัทเนี่ยเสีย เสียเรื่องของเสียเงินนะครับ หรือทำให้ตัวเองเนี่ยมีความเสียหายทางด้านการเงิน หรือทำให้คุณลูกค้ามีความเสียหายทางด้านการเงินนะครับ หรือผิดกฎหมาย ส่วนข้อที่สองเนี่ยพูดถึงเรื่องของตัวเราและ เราจะเป็น ผู้ประกอบวิชาชีพที่ดีได้เป็นตัวแทนที่ดีได้หนึ่งเราต้องมี skill นะครับ ต้องมีทักษะการเรียนรู้ เราต้องมีความรู้ มี attitude มีทัศนคติที่ดีทั้งองค์กร มีทัศนคติที่ดีต่อบริษัท มีทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพของตัวเองนะครับ อันนี้คือเรื่องของการข้อที่สองนะครับ เรื่องของการพัฒนาความรู้ของตัวแทนเองนะครับ ทักษะทัศนคตินะให้ให้มันทันยุคทันสมัยต่อเหตุการณ์นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการพัฒนาในส่วนของวิชาชีพของตัวเอง มันเรียนรู้อบรมศึกษาในด้านของธุรกิจประกันวินาศภัยว่าปัจจุบันนี้ โลกของเราเนี่ยมันไปถึงไหนกันแล้วนะครับ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้การบริการกับคุณลูกค้านั่นเองนะฮะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เวลาเราไปเสนอขายประกันเนี่ย ลูกค้าถามมานะฮะ ลาเราตอบไม่ได้ แน่นอนครับ คุณลูกค้าก็หนึ่งเกิดความไม่ไม่มั่นใจแล้วเฮ้ย คนนี้เราถามไปก็ตอบไม่ได้เลย ถามอย่างตอบอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ เสถียรภาพนะครับ ในความน่าเชื่อถือต่อองค์กรเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับสำหรับคุณลูกค้ากับองค์กรของเรานะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเรามีความรู้นะฮะมีความรู้เขาถามมาเราตอบชัวร์เลย ถามปุ๊บเราตอบปั๊บตอบฉะฉาน มีความมั่นใจมิตรแท้เป็นยังไงบ้าง ปัจจุบันนี้เราตอบเลยพี่อย่าไปเชื่อเลยแบ็คลิสที่เจอในสื่อโซเชียลมีเดียอันนั้นเป็นข่าวเก่าไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นความสร้างสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวคุณลูกค้านะครับ มันก็ส่งผลดีกับตัวองค์กรของบมจ.ด้วยนะครับ เพราะนั้นจรรยาบรรณในข้อที่สองเนี่ยเรื่องของการพัฒนาความรู้ของพี่ๆตัวแทนนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้เรื่องของบริษัทบริษัทมิตรแท้เป็นมายังไงนะฮะมีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีการบริการ ฮัลโหลมีการมีการบริการหลังการขายมากน้อยแค่ไหนนะครับงั้นอันนี้คือความรู้ที่เราต้องต้องเข้าใจและต้องเข้าใจแบบลึกซึ้งด้วยนะครับ ข้อที่สองความรู้เรื่องของตัวโครงสร้างนะผลประโยชน์ต่างๆที่คุณลูกค้าจะได้รับนะครับนั้นจรรยาบรรณในข้อนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการพัฒนาการเรียนรู้ของตัวเราเองนะครับเรามาดูตัวอย่างแนวข้อสอบ ตัวแทนต้องผ่านการอบรมก่อนขอรับใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่ชัดเจนนะครับ เมื่อตอนต้นผมได้อธิบายไปแล้วว่า คนที่เป็นตัวแทนใหม่
อ่านปิดไมค์หรือยังเสียงเข้า ปิดไมค์หรือยังเนี่ยไม่ปิดไมค์เสียงไพวันเข้านะ
เดี๋ยวขออนุญาต แอดมินผมไม่มีใครเลย สำหรับพี่ๆคนที่เข้ามาใหม่ขออนุญาตรบกวนปิดไมค์ด้วยนะครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าทะเลาะกัน
อ่าโอเคงั้นผมปิดซ้ำนะเพราะนั้นเดี๋ยวมันจะขาดตอนเพราะว่าเวลามีเสียงแทรกเข้ามาผมจะต้องพักหน้าจอลงแล้วก็เข้าไปปิดนะครับขออภัยนะมาณโอกาสนี้ด้วยนะฮะโอเค อ่ะตัวแทนนะครับต้องผ่านการอบรมก่อนขอรับใบอนุญาตทุกครั้งนะครับสำหรับคนใหม่ สำหรับที่ที่ไปฟังกันไปนาผู้ที่กาญจนบุรีนะครับพี่ๆที่ M ทีมงาน เอ็ม ที เก้า นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ทีมงานไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะของทีมงานเรา M ทีมงาน เอ็ม ที เก้า เนี่ยสำหรับคนที่เข้ามาฟังเปิดโอกาสทางธุรกิจแล้วสนใจเนี่ยคุณจะต้องดำเนินการสอบสอบใบอนุญาตนะครับต้องมีใบอนุญาตแล้วไปอบรมขอรับใบอนุญาตก่อนนะครับอันนี้คือในเรื่องของจรรยาบรรณนะแต่ในหลักปฏิบัติคือ เอ้ยยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมอ่าเขาว่ายังไม่พร้อมไปสอบแต่ดันไปอบรมขอรับบัตรก่อน ตอนนี้เราอนุญาตให้ทำนะฮะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยตามกฎจรรยาบรรณข้อที่สองเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีความรู้ก่อนถูกไหมครับต้องมีความรู้ก่อน ก่อนที่จะมาอบรมขอรับบัตรนะครับคืออย่างน้อยๆพี่จะต้องมีความรู้เรื่องของธุรกิจประกันวินาศภัยบ้างนะครับสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วค่อยไปสอบโอกาสที่จะผ่านเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นทางจรรยาบรรณในข้อนี้มีการพัฒนาความเรียนรู้เนี่ยเขาบอกว่าต้องมีการสอบผ่านก่อนนะฮะผ่านสอบผ่านก่อนนะครับก่อนที่จะไปขอรับใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่คำตอบคือถูกต้องนะครับเพราะตัวแทนต้องมีความรู้เพื่อพัฒนาตนเองและสร้างศรัทธาความน่าเชื่อถือให้กับคุณลูกค้านะครับสอบผ่านปุ๊บไปอบรมนะอบรมอะไรอบรมเพื่อขอรับใบอนุญาตหกชั่วโมงอ่าหกชั่วโมงนะครับขอรับใบอนุญาตหกชั่วโมงนะถ้าในหน้าในสิบสองชั่วโมงนะครับบัตรขอรับบัตรตัวแทนอบรมอีกหกชั่วโมงสอบผ่านแล้วหาวันเวลาว่างมาอบรมอีกหกชั่วโมงนะครับซึ่งทางบริษัทมิตรแท้เนี่ยก็มี ทีมวิทยากรอบรมให้หกชั่วโมงนะครับ ตัวอย่างข้อถัดไปการเปลี่ยนแปลงนโยบายในอเมริกามีผลต่อประเทศไทยถูกต้องหรือไม่นะครับคาดว่าดูแล้วไม่น่าเกี่ยวนะแต่มันมีมันเกี่ยวข้องครับเพราะเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศนะครับก็เป็นความรู้ความรู้รอบตัวนะฮะถูกต้องครับเป็นได้เป็นไปได้เพราะนโยบายมีผลต่อการลงทุนในอเมริกาและไทยนะครับนั้นความรู้รอบตัวเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของวงองค์กรของมิตรแท้อย่างเดียวนะครับการไปดูงานต่างประเทศมีความจำเป็นต่อการเป็นตัวแทนหรือไม่นะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยฉันอยู่ประเทศไทยไม่มีความจำเป็นหรอกนะครับแต่ในมุมของธุรกิจประกันภัยเนี่ยถ้าเราได้ไปศึกษาดูงานต่างประเทศเช่นญี่ปุ่นนะครับ เช่นสิงคโปร์ซึ่งทุกวันนี้บมจ.มิตรแท้เนี่ยเราส่งงานให้กับสิงคโปร์นะครับซึ่ง กรรมการบริหาร
หลัก
รองกรรมการบริหารของเราในอดีตเนี่ยท่านหนึ่งซึ่งเป็นชาวอินเดียตอนนี้ท่านก็อยู่ที่สิงคโปร์นะฮะเพราะนั้นการไปดูงานต่างประเทศจะมีความจำเป็นต่อการเป็นตัวแทนหรือไม่คำตอบคือมีความจำเป็นแต่ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมเชื่อว่าไอ้ข้อสอบพวกนี้
เก้าสิบบาท
ข้อสอบพวกนี้เขาไม่เอามาออกหรอกคือมันง่ายเกินนะฮะมันง่ายเกินไปแต่ข้อสอบที่เขาจะมาออกเนี่ยเดี๋ยวผมจบจรรยาบรรณเก้าข้อแล้วเดี๋ยวผมเอามาโชว์ให้พี่ดูนะครับซึ่งโจทย์มันจะยาวมากนะครับคือถามจนงงนะฮะ ถัดมาครับข้อสาม มีเก้าข้อหลักนะนี่จะไปข้อสามแล้วข้อหนึ่งพูดถึงเรื่องของการซื่อสัตย์สุจริตนะครับข้อสองพูดถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเองพัฒนาองค์ความรู้ของตัวแทนเองส่วนข้อสามหลักๆแล้วเขาจะพูดถึงเรื่องของป้องกันนะการป้องกันการหลีกเลี่ยงหรือการตระหนักในเรื่องของผลประโยชน์นะครับ ไม่ไปขัดแย้งกับตัวแทนรายอื่นไม่ไปขัดแย้งกับคุณลูกค้าไม่ไปขัดแย้งกับตัวแทนบริษัทอื่นด้วยนะป้องกันหรือหลีกเลี่ยงนะครับตระหนักในส่วนได้เสียและไม่ปฏิบัติการใดๆที่อาจขัดแย้งทางด้านผลประโยชน์โดยตรงนะครับพูดง่ายๆครับไม่ไปพูดจาให้ร้ายใครนะครับไม่ไปพี่บอกเลิกกรมธรรม์พี่ทำกับหนูดีกว่าพี่ทำกับผมดีกว่านะครับความคุ้มครองเหมือนกันไปให้คุณลูกค้ายกเลิกกรมธรรม์ที่เดิมอย่างเนี้ยผิดจรรยาบรรณนะครับถึงแม้ว่าเขามาทำกับเราเขาได้รับความคุ้มครองตามปกติก็จริงแต่ ผลประโยชน์ของคุณลูกค้ารายนี้เสียทันทีเพราะเราจะคนไอ้บริษัทเดิมเนี่ยจะคืนเบี้ยให้คุณลูกค้าก็จริงแต่คืนเบี้ยแบบ short rate นะครับซึ่งทำให้คุณลูกค้ารายนี้ที่เปลี่ยนประกันเปลี่ยนเจ้าเนี่ยยกเลิกกรมธรรม์เดิมแล้วมาซื้อประกันใหม่กับเราเนี่ยคนที่เป็นลูกค้ารายนี้เขาจะเสียผลประโยชน์ทันทีเพราะเขาจะได้เบี้ยคืนมาไม่เท่ากับความคุ้มครองที่มันเหลืออยู่เพราะทางบริษัทเดิมเนี่ยจะคิดแบบระยะสั้นนะครับในการคืนเบี้ยเอาประกันภัยนะฮะเพราะนั้นไอ้เรื่องราวของข้อสามเนี่ยหลีกเลี่ยงเลยที่จะไปสร้างผลกระทบนะครับเรื่องของผลประโยชน์นะครับทั้งผลประโยชน์ต่อตัวแทนเองผลประโยชน์ต่อคุณลูกค้าผลประโยชน์ต่อบริษัทอื่นๆผลประโยชน์ต่อตัวแทนบริษัทอื่นๆนะครับป้องกันหรือหลีกเลี่ยงนะครับในเรื่องของผลประโยชน์นะครับที่มันอาจจะทับซ้อนหรือผลประโยชน์ที่เป็น เป็นการส่งผลไม่ดีนะครับต่อคุณลูกค้านะให้ให้เราหลีกเลี่ยงนะครับเราคาดการณ์แล้วว่าถ้าเขาจะยกเลิกกรมธรรม์เนี่ยแน่นอนคุณเป็นตัวแทนคุณต้องรู้นะครับว่าในการคืนเบี้ยเอาประกันภัยเนี่ยเราไม่ได้คืนเต็มเม็ดเต็มหน่วยเรามีการหักนู่นหักนี่หักค่าใช้จ่ายมีการคืนตามตามนโยบายของคปภ.ในกรณีที่คุณลูกค้าขอยกเลิกกรมธรรม์เราคืนแบบ short rate เราคืนแบบระยะสั้นซึ่งเป็นเหตุให้ทางคุณลูกค้าเนี่ยจะเสียเปรียบจะเสียผลประโยชน์เรื่องของเบี้ยประกันภัยที่ได้รับคืนมาเพราะฉะนั้นพี่ๆที่เป็นตัวแทนนะครับข้อสามที่จำไว้เลยต้องพยายามป้องกันหรือหลีกเลี่ยงผลกระทบเรื่องของผลประโยชน์ที่มันอาจจะเกิดขึ้น ไม่ใช่จำเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของการคืนเบี้ยก็ได้เรื่องอื่นๆนะครับการแย่งลูกค้าการแย่งตัวแทนมันก็อยู่ในส่วนของข้อสามเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่าง นายพาราดอนเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ และขายอะไหล่รถยนต์ด้วยแนะนำให้คุณลูกค้าใช้บริการที่อู่ของตนพฤติกรรมเข้าข่ายขัดแย้งผลประโยชน์ไหมฮะ อ่าคือเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถและขายอะไหล่แนะนำให้ลูกค้าใช้บริการที่อู่นะครับของตน คือถ้าเรามองในเรื่องของจรรยาบรรณเนี่ยมันก็อาจจะผิดนะครับแต่มันก็ มันพูดยากนะไอ้เรื่องพวกนี้คือคุณลูกค้าเขาอาจจะเออเห็นว่านายพาดอนเนี่ยบริการดีก็ได้แต่อีกมองอีกมุมหนึ่งก็คือคุณลูกค้า เขาไม่สะดวกเดินทางมาที่อู่นายพาราดอนเลย บ้านลูกค้าก็มีอู่ใกล้เคียงและเป็นอู่ของเพื่อนคุณลูกค้าด้วยทำไมจำเป็นเหรอต้องมาที่อู่ของคุณพาราดอนอ่าเงี้ยมันก็จะเกิดการขัดแย้งกับผลประโยชน์ที่คุณลูกค้าจะได้รับเห็นไหมฮะนั้นนายพาราดอนเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถและขายอะไหล่จึงแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยไปใช้บริการที่อู่ของตนพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายขัดผลประโยชน์นะครับซึ่งมันส่งผลต่อ ประโยชน์ของคุณลูกค้าเขาไม่จำเป็นต้องมาอู่พาราดอนก็ได้เขาจะเข้าอู่ไหนก็ได้ที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านของคุณลูกค้าหรือ คุณลูกค้าสะดวกเข้าใช้งานนะครับ ถัดมาครับนายแดงเป็นตัวแทนได้ขายประกันภัยรถยนต์ประเภทสอง แต่พอออกกรมธรรม์ดันออกกรมธรรม์เป็นปหนึ่งเป็นประเภทหนึ่งมาให้ นะครับแล้วไปแจ้งให้คุณลูกค้าทราบว่าเนี่ยที่ออกปหนึ่งให้เพราะความคุ้มครองมันมากกว่าขออนุญาตเก็บเบี้ยเพิ่มโอ้โหอันนี้เต็มเต็ม
หูฟังไม่
นะครับ อันนี้ถือว่าผิดจรรยาบรรณนะครับนะฮะ ผลประโยชน์ซับซ้อนไม่ซื่อสัตย์คือเล็งเห็นแค่ว่าเอ่อถ้าเขาซื้อปหนึ่งเนี่ยคือในความเป็นจริงเนี่ยลูกค้าลูกค้าซื้อปสองถูกไหมครับเพราะนายแดงเนี่ยเสนอขายอาจจะเป็นสองบวกหรือปสองปกตินะครับแต่พอเอาเข้าจริงนายแดงดันดันไปออกกรมธรรม์ประเภทหนึ่งให้แล้วดันไปเรียกเก็บเบี้ยเขาเพิ่มอีกนั่นหมายความว่าคุณไม่สุจริตใจแล้วนะฮะคุณผิดจรรยาบรรณแล้วนะเรื่องของผลประโยชน์เพราะว่าอะไรเพราะคุณมองเห็นว่าถ้าทำปหนึ่ง ถ้าลูกค้าทำปหนึ่งคอมมิชชั่นของนายแดงเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับมากกว่ากรมธรรม์ปสองนะครับเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะฮะจรรยาบรรณในข้อที่สาม ถัดมาครับตัวแทนชวนนายก ทำประกัน พี เอ นะทำประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแต่นายกเนี่ยเอ่อแต่ตัวแทนอะไรเนี่ยรู้มาว่านายกเนี่ยดันมีอาชีพขับรถแข่งครับ ซึ่งมันเป็นข้อยกเว้นในกรมธรรม์อุบัติเหตุส่วนบุคคล แต่ตัวแทนรายนี้ยังเสนอให้นายกเนี่ยทำประกัน พี เอ อีกคำตอบนะครับก็คือผิดจรรยาบรรณข้อสามเต็มๆเลยนะฮะดันไปขายทั้งทั้งที่นายคนนี้ทั้งที่ตัวแทนรายนี้รู้แล้วว่านายกเนี่ยมีอาชีพขับรถแข่งซึ่งไออาชีพขับรถแข่งหรือขับแข่งรถเนี่ยกรณีกรณีเกิดเหตุและขณะที่เกิดเหตุเนี่ยขับแข่งความเร็วอยู่เนี่ยแข่งขันความเร็วภายใต้กรมธรรม์ พี เอ มันไม่ให้ความคุ้มครองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนายตัวแทนรายนี้ยังไปเสนอขาย พี เอ อีกถือว่าผิดจรรยาบรรณนะครับในข้อสามเรื่องของผลประโยชน์รู้ทั้งรู้ว่าเป็นข้อยกเว้นแต่ไปบอกขายประกันเพื่อหวังค่าคอมมิชชั่นนะครับดันขายนอกเงื่อนไขกรมธรรม์ด้วยนะครับไม่มีบริษัทไหนขายให้อยู่แล้วนะฮะอ่านี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างคร่าวๆเดี๋ยวผมมีให้ดูอีกนะฮะ ถัดมาครับข้อที่สี่อ่าทวนเลยนะครับข้อที่หนึ่งเรื่องของความซื่อสัตย์อ่าพี่จะได้จำได้ง่ายๆนะครับข้อที่หนึ่งเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเรื่องของเบี้ยประกันภัยนะครับข้อที่สองเรื่องของพัฒนาความรู้ศักยภาพทางด้านองค์ความรู้ของตัวแทนเองข้อที่สามเรื่องของการหลีกเลี่ยงผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ให้มีผลกระทบกับตัวแทนรายอื่นบริษัทรายอื่นหรือแม้แต่กระทั่งห้ามมีผลกระทบทางลบนะครับกับผลประโยชน์ของคุณลูกค้า ส่วนข้อที่สี่นะครับเป็นเรื่องของ เอ่อสิ่งที่หรือหน้าที่ที่ตัวแทนควรปฏิบัติให้อยู่ในกฎระเบียบกรอบระเบียบกติกานะครับทั้งของบริษัทประกันภัยเองและกฎหมายและคำสั่งนายทะเบียนพูดง่ายๆครับก็คือหน้าที่ที่ตัวแทนต้องทำตามนโยบายของบริษัททำตามระเบียบของนายทะเบียนนายทะเบียนก็คือเลขาธิการคปภนะครับทำตามกฎหมายภายใต้กฎหมาย กฎหมายของประกันวินาศภัยแพ่งพาณิชย์ปรับสามลักษณะยี่สิบหมวดที่สองว่าด้วยการประกันภัยเป็นต้นนะครับข้อที่สี่นะครับพูดถึงเรื่องของหน้าที่ที่พึงปฏิบัติของตัวแทนให้อยู่ในกฎระเบียบนั่นเองพูดง่ายๆนะครับเอาเรามาดูมีอะไรบ้าง หนึ่งตัวแทนต้องมีการขึ้นทะเบียนถูกต้องหรือไม่นะครับมันต้องขึ้นทะเบียนอยู่แล้วก็คือคุณไปสอบให้ผ่านนั่นเองแล้วไอ้คำว่าขึ้นทะเบียนแบบถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากสอบผ่านแล้วยังต้องอบรมเพื่อขอรับใบอนุญาตก่อนนะครับจึงจะขึ้นทะเบียนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วขึ้นกับใครอ่าคปภ.นั่นเองนะครับในนี้ก็เขียนว่าคปภ.นะคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับ นั้นตัวแทนต้องมีการขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนกับทางคปภ.นะครับเวลา เราสอบผ่านแล้วเราอบรมหกชั่วโมงผ่านแล้วนะครับส่งใบคำขอส่งสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนส่งรูปถ่ายส่งสำเนาทะเบียนบ้านมาให้ที่ฝ่ายบริการตัวแทนฝ่ายบริหารตัวแทนฝ่ายบริการตัวแทนเนี่ยก็จะเข้าไปที่คปภ.สำนักงานใหญ่ที่รัชดาเพื่อไปขอรับบัตรให้ท่านก็คือการขึ้นทะเบียนนั่นเองนะครับอ่านี่คือตัวอย่างในข้อที่สี่นะครับหน้าที่ที่ตัวแทนต้องปฏิบัติพึงปฏิบัตินะครับ ถัดมาครับนายน้ำเงินเป็นตัวแทนที่มีความรู้ความสามารถโอ้ขายเก่งมากเลยดังนั้นเขาจึงฝึกคนให้ได้มาตรฐานฝึกทีมงานของเขาให้ได้มาตรฐานนะครับเพื่อทำการแทนตนเองถือว่าผิดหรือไม่อ่า ตัวสีแดงบอกแล้วนะผิดไม่สามารถมอบหมายให้ผู้อื่นกระทำการแทนได้นะครับเขาไม่ใช่บริษัทประกันภัยบริษัทประกันภัยเนี่ยมอบหมายให้ มอบหมายให้ตัวแทนไปเก็บเบี้ยประกันภัยโดยออกเป็นลายลักษณ์อักษรอันนี้ต้องเป็นรูปบริษัทแต่ตัวแทนมอบหมายให้ตัวแทนตัวแทนมอบหมายให้ตัวแทนไม่ได้ตัวแทนมอบหมายให้บุคคลอื่นไปเก็บเบี้ยไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับงั้นข้อสี่จรรยาบรรณข้อสี่เรื่องของหน้าที่การกระทำอะไรก็ตามให้อยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบอยู่ในกฎหมายที่กำหนดนะฮะเราจะแต่งตั้งนายกซึ่งเป็นลูกจ้างเราเฮ้ยน้องไปเก็บเบี้ยให้พี่ทีไม่ได้ครับคือมีใบมอบอำนาจมาก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะฮะเราไม่ใช่บริษัทประกันวินาศภัยนะครับ ถัดมาครับหน้าที่ของตัวแทน เรื่องเบี้ยตามกฎหมายคือ เนี่ยแหละครับที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้หน้าที่ของตัวแทนนะครับตามพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยนะครับปีสองพันห้าร้อยปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับหน้าที่ของตัวแทนคือมีหน้าที่เก็บเบี้ยมีหน้าที่รับเบี้ยและส่งมอบกรมธรรม์นะ ส่งกรมธรรม์ไม่พอนะครับเก็บเบี้ยมาแล้วคุณต้องโอนให้บริษัทด้วยนะนั่นคือหน้าที่ของตัวแทนนะครับหน้าที่ของตัวแทนได้รับมอบอำนาจจากบริษัทมิตรแท้ประกันภัยให้ไปเก็บเบี้ยคุณลูกค้าให้ไปส่งมอบกรมธรรม์ให้คุณลูกค้าเมื่อเก็บเบี้ยคุณลูกค้าเสร็จแล้วนะครับหน้าที่อีกข้อหนึ่งก็คือต้องส่งเบี้ยคืนบริษัทอ่านี่คือหน้าที่ของตัวแทน ไม่ใช่นโยบายของบริษัทนะแต่เป็นกฎหมายกำหนดไว้เลยนะครับกฎหมายกำหนดไว้ว่าตัวแทนเวลาเก็บเบี้ยมาแล้วก็ต้องส่งคืนบริษัทและตัวแทนจะไปรับเบี้ยได้ต้องได้รับมอบอำนาจจากบริษัทต้นสังกัดนะครับนั่นก็คือบมจ.มิตรแท้นั่นเองนะฮะ ถัดมาครับตัวแทนไม่สามารถปฏิบัติสิ่งต่อไปนี้ได้อ่า อ้างมิตรแท้เปิดอู่ซ่อม <laughs> ใช้ชื่อเสียงของบริษัทเปิดอู่ซ่อมนะครับเปิดอู่ซ่อมรถเปิดอู่ต่างๆหรือเปิดร้านอะไหล่ต่างๆนะครับประกาศเป็นบริการของบริษัทนะฮะพี่มาเลยนี่ อู่ผมนะครับเป็นบริการอีกบริการหนึ่งของมิตรแท้ประกันภัยมันผิดจรรยาบรรณนะครับมันผิดจรรยาบรรณนะฮะเว้นแต่ว่าเรา เราไปขอเข้าร่วมเป็นอู่ในเครือของมิตรแท้ เป็นร้านอะไหล่ของมิตรแท้นะครับ คือไปขออนุญาตจากมิตรแท้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ขออนุญาตจากมิตรแท้เลยแล้วอยู่ดีๆเอาชื่อของมิตรแท้เนี่ยไปโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับ เชิญชวนให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการ หรือเพราะถือว่าเป็นการบริการหลังการขายของบมจ.มิตรแท้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นอู่ในเครือคือต้องได้รับอนุญาตจากบริษัทมิตรแท้ประกันภัยก่อน จากบริษัทประกันภัยก่อน อยู่ดีๆใครก็ไม่รู้นะครับ เอาชื่อบริษัทประกันภัยไปแอบอ้างนะฮะไปแอบอ้างเพื่อหนึ่งเชิญชวนให้เขามาซื้อประกัน เชิญชวนให้เขามาใช้บริการในอู่ซ่อมรถ หรือเชิญชวนให้เขามาซื้ออะไหล่รถยนต์ อ้างว่าเป็นบริการหลังการขายของบริษัทประกันภัยนั้นๆ อย่างเงี้ยผิดจรรยาบรรณนะครับ ผิดเงื่อนไข ผิดกฎหมาย ผิดนโยบาย นโยบายของบริษัทก็คือต้องเป็นอู่ แล้วต้องได้รับการอนุมัติจากบมจ.มิตรแท้จากบริษัท ร้านอะไหล่ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ต้องได้รับการขึ้นทะเบียน ต้องได้รับการอนุมัติจากบมจ.มิตรแท้ก่อนนะครับ จึงจะขึ้นป้ายของมิตรแท้ได้ ไม่ใช่ไปแอบอ้างโดยพลการนะฮะ อ่านี่คือจรรยาบรรณข้อที่สี่นะครับ เป็นเรื่องของหน้าที่ที่เราตัวแทนเนี่ยต้องปฏิบัติอยู่ในกฎอยู่ในกรอบระเบียบของกฎหมายของคำสั่งของพระราชบัญญัติประกันวินาศภัยนะครับ ถัดมาครับข้อที่ห้ามาละครึ่งทางละห้าข้อนะคะ Your loyalty ภักดี การจงรักภักดี ความจงรักภักดีนะครับ ข้อห้าเราจะพูดถึงเรื่องของความภักดีรักษาชื่อเสียงภาพพจน์ขององค์กรของเรานะครับ ความภักดีต่อองค์กร ความภักดีต่อต้นสังกัดอ่าเราภักดีต่อ เอ็ม ที เก้า ไหม <laughs> เราภักดีต่อมิตรแท้ประกันภัยไหมนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ รวมถึงการทำ พี อาร์ ด้วยการทำประชาสัมพันธ์ เหมาะสมถูกต้องภายใต้กฎหมายกำหนดหรือไม่ เพราะถ้าเราประชาสัมพันธ์อะไรไปแล้ว เช่น บ้านท่านเป็นแบบทำเลดีมากเลย ขึ้นป้าย อุ้ยมีเสียงเพื่อนเพื่อนสี่ขาด้วย ขออนุญาตปิดเสียงก่อนแล้วกัน อ่ะ ปิดเสียงปุ๊บก็ต้องมาเริ่มใหม่ โอเค อ่า นะฮะ ก็ยังอยู่ที่ข้อห้าอยู่นะครับ loyalty นะฮะ จรรยาบรรณตัวแทนข้อที่ห้าก็คือตัวแทนเองเนี่ยต้องมีความจงรัก